ลูกหลานพ้อเห็ดปวกหลายเด้อปู่
อันนี้นะครับมันเป็น
นี่เด้อ
พิธีกรรม หรือประเพณีบ่รู้นะครับต้องเอาหินมากองกันไว้
ที่เจ้าทาง ป้องกันให้ลูกเต้า
เนี่ย
เมียนเสียกเมียนข้าวดีๆลูกหลานมาหาเห็ดไปอยู่ไปกิน
นะครับ อันนี้ผมบ่รู้กับหมู่
ให้มันหมานทุกคนเด้อ
<laughs> อ้าวไปครับ
โอ้ย
บอกไปเลยนะครับว่า ถ้าเกิดคนไม่เคยมานี่ หลงป่าแน่นอนนะครับเพราะตรงที่ผมขึ้นมาเมื่อนี้นี่เป็นภูเขานะครับ ตอนนี้ ยังมาถึง หลังเขานะครับ คนเยอะแยะมากๆเลยครับอยู่ข้างล่างแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นใครสักคนเลย เขาบอกว่าเดินขึ้นไปอีก สัก อาจจะ ไกลเติบนะครับนี่จะ2 กิโลแล้วนะผมว่า ทางยัง บ่ไกลเคียงเลยครับยังบ่มีเสียงคนแม้แต่คนเดียวเลย ถ้าเกิดบ่แม่นคนในพื้นที่พามานี่มีสิทธิ์หลงป่าแน่นอนนะครับ อ้าวโอเค เดินต่อไป เบิ่งนะครับยางมากรถบักหลายยังให้เดินพอคนจักคนครับ
เพิ่นขึ้นไปเทิงๆ
โอ้มันขึ้นไปข้างบน เบิ่งครับผู้สะสมทั้งไตนี่เดี๋ยวให้เบิ่ง เห็ดคักๆได้ครับนี่มันเป็นเห็ดตะไคร่ล้วนๆเลยมันบ่ครับนี่
บ่ยเห็ดบ่มีเห็ดตะไคร้แม่บ่ได้เห็ดตะไคร้เด้ลูก
นี่
แต่เห็ดกอเห็ดอันนี้ซื่อๆ
โอ้เห็ดกออย่างเดียว
เห็ดดินเห็ดหยังซื่อๆ
ผมย่างขึ้นมา2 กิโลนะครับเพิ่งพอผู้หนึ่ง เพิ่นว่าจังไดบ่หลายครับได้เครื่องตา โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นเห็ดกอนะครับ ย่างมาประมาณ 2-3 กิโลนะครับบ่เห็นคนเลยครับป่านี่เงียบกิ๊บ เห็นแต่ป่าครับ บรรยากาศดีๆมากแต่คนนี่เงียบเบิดครับรถหลายๆไปไสเบิดบ่รู้นั่นไงนั่นไงเห็ดอีกดอกนึง โอเคครับเห็ดแดงนะครับ อาจจะเป็นเห็ดกอเห็ดยังบ่รู้โอเคครับเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนกันแล้วกัน ขอเบิ่งตะกร้าเห็ดนะครับ ครับโอ้โหน้องไอดูเต็มตะกร้าเลยทุกคนเลยอุ้ยเห็ดปวก
ไปหามาจากไหนเหรอคะ
โอ้ยบนป่ากับเรานี่แหละค่ะเบิ่งเอานะครับกลับขึ้นมานี่เพียบ
พี่เขาไปสูงสูงโน้น
ดูนะครับมันมาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วครับผมมาไปเบิ่งเห็ดด้วยครับเดี๋ยว ตามมาจากโมงแล้วนี่
ตีห้าตัว
ตีห้า
ป้าเท่าตื่นพอดี
เออ เบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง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 
อะไรอย่างอื่น
ปื้อหน่อยเบิ่ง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 
ดูเห็ดดอกนี้
อย่าไปจับอย่าไปจับของคุณตา เบิ่งเบิ่งว่าของเพิ่นเอาตะกร้ามาทำเลยเพิ่นเก็บจนเต็มเว้ย
ตาหน่อยครับตาหน่อย
โอ้แน่นอนขนาดครับเต็มตาทุกคน
ไปดูของคุณตาคน
อันนี้ดีจังๆว่ามันเลือกตัวดอกงามมาปกหนาไว้ดิครับนี่
ได้ดีจักคน
คืองามคืองามแท้ดู
ได้หมูวางลงมานี่เลย
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกระตาเก็บเห็ดครับผม เบิ่งกระตาเห็ด โอ้ยขันได้เตรียมตาเดี๋ยวมือนี่ผมไม่หมองขายเลยครับแมนครับโอ้ยเสียดายคุณมาสวยเบิด เนี่ยกระตานี่สุดยอดเลยกระตาเห็ด
ของหนูยิ่งเยอะเพราะว่า
จะโมงแล้วเนาะนี่
เก็บไว้เป็นที่ระลึก ไปเบิ่งย่ามเหงา
11 โมงแล้ว ครับผมกำลังเริ่มลังลงมา <laughs> ผมเนี่ย ไอ้ขอเบิ้งคิตะกร้าเห็ดนะครับผม เตรียมทุกคนครับ <laughs> นายอย่าไปจับเห็ดนะครับ มายืนตอนตรงนี้เลยดัก
ดักไว้ขอดู
มาดูมาดู
ขอดูหน่อยจ้า เบิ่งนะครับกำลัง 11 โมงครับเพี้ยนพอดี บดเต็มตากับผ้าหิวเขานะครับตอนนี้ เดี๋ยวก็เบิ่งนั้นนะครับผม เต็มตาทุกคนครับ แต่ตานี่คัดเอานะครับเนี่ยเราไปซื้อแล้วเรามาเลี้ยงไว้จะไปซื้อเหล้า เบิ่งนั้นนะครับผม อันนี้ก็แห้งจังครับ
โอ้ยอันนี้ได้พ่อมูเฮ็ดอันนี้งามได้นี่
อะไรได้ฝาดลงมาวะ
เบิ่งครับเบิ่งครับแต่ละคน
ไล่สดที่จ้าเนี่ย
อันนี้บ่ไล่สดครับผมเดี๋ยวไปตัดต่อลง YouTube อีกครับผู้ใดหน้าตาดีเขาตัดออก จริงอ่ะมู นะเขาเอาแต่ผู้ขี่ให้น้ำกันไว้
ดูคุณ
ครับ
แสดงว่าเพิ่นออกหัวไปวางมานี่ได้หลายเติบเนี่ย
ไข่ของเพิ่นผมมันยังได้หลาย
ได้กูครับได้เบิดทุกคนเหรอครับลงมานี่ได้แท้ ตอนเก็บน้ำมันนะครับสิบอกไปก่อนตอนล่างก็ตอนเมื่อเนี่ยเมื่อย <laughs> ว่าขายเบิดตาเหรอครับซื้อเอาไหมกับตา
ซื้อนี่เก็บไปเองล้างเองนะ
<laughs> โอ้ยมีแต่พูดตะกร้าสวยเด้อผมจะบอกไปก่อน
บ่ได้
เบิ่งเห็ดครับเบิ่งเห็ด
ถ่ายดอกนี่ให้แม่ดู
เสร็จแล้วครับนี่ดอกเห็ดนะครับเดี๋ยวโทษนะครับเด้อ โอ้มันคือปาดตัวเบิ่งดอกเห็ดครับเห็ดตะไคร้ไงพุ่นล่ะ โอ้ย บ่อน
โอ้ยแล้วแม่เนี่ย
ไม่ยังไปจับครับ สวยมากเลยครับเบิ่งมาครับเห็ดตะไคร้ <laughs> โอ้นะครับมีแตดอกบักรุ่นใหญ่ๆโอ้ย
แม่ก็เลยว่าได้นี่แล้วแม่เลยพ่อแม่เลยมา
เห็ดมันสร้างลีเลยเนาะครับเนาะคนหลายป่านนี้ เอาครับ11 โมงแล้วครับกำลังสิเมื่อ
เอารถผู้ใดไปอ่ะ